ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กิ Jittiya Ma พามาเก็บเห็ด เป็นแฟนคลับ เป็น FC
เอฟ ซี วันนี้ FC พี่โรสนะคะ เมื่อวานก็พา FC มา วันนี้ก็พา FC พี่โรสมา
ดูดูใน YouTube แล้วเห็น
<laughs>
เห็ด ก็ต้องมา
ไป ไปเพิ่งว่าสิได้ไหมคะมันมานบอมือนี่พี่โรส
ปกติมากกับ
บางบางอ่ะนี่เอาดอกแรกพี่โรสนี่
ใช่ล่ะ
เห็นบ่
บอพี่บ่เห็นใส่
ยังไม่เห็นอยู่บ่นี่เด้
โอ้ <laughs> โอ้ย
<laughs> อ่ะเอาดอกแรกซะก่อน
ตาบ่ดี ดอกแรก
เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งอีก
ตาบ่ดีบ่เห็น
ไป
ขนาดเพิ่นบอกก็ยังว่าใส่ล่ะยังว่าอยู่
นี่นี่นี่อ่ะ
ใช่ต้องเจอดอกแรก
เอาเจอแล้วค่ะ
นี่
อืม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
ค่ะ
นู่นอีกดอกเบลอ
นู่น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 ข้างในเออเยอะเลย
เออมีแล้วมีแล้วมีแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอามามาเก็บมาเก็บนี่พี่โรด ใส่ถุงมือ
เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยนี่นี่นี่อย่าเหยียบ <laughs> บอกเพลงอย่าเหยียบ
มาหารอดนี้นะเอง อืม
อืม นี่ ดูสิ
เอาเต็มเต็มตะกร้าเลยได้ไหม
ไม่เต็มไม่กลับเนาะ
โอเคเห็นดอกแรก
เห็นหรือยังเอะ
อุ้ย ดอกใหญ่
นั่นข้างในนู่น
หาดอกแรกก่อน
นี่เห็นไหม
โอ้ยสวยค่ะวันนี้ก็สวยนะคะ
สวยมาก อืม
คนเก็บก็สวยได้มือนี่หอม
แม่นบอ
หอมหอมด้วย
คนเก็บก็สวย คนเก็บ ติดตื่นแต่เช้าเพราะว่าไปทำธุระเรื่องเอกสารให้ลูกสาว
ไปวิเอ้ยเออเจอแล้ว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 
เดี๋ยวแบ่งกันนี่ นู่นนะเอ๊ะ
อืมอืมอืม
มาดามไทย
นี่มาเก็บมาเก็บ
โอ้ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ เก็บเก็บเก็บ
อ่ะ อันนี้ก็พา
ตาดีอยู่ตอนนี้แม่พี่แม่
พาเอมาด้วย <laughs> ไม่ พาเอกับพี่รูทนะคะ
แล้วตัวเองไม่เก็บเหรอ
เก็บ เดี๋ยวให้ FC เก็บไปก่อน
คุณอ่ะ
<laughs> ไม่นะมีการยิงอีกนะ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะพาพามาเก็บพามาเก็บ
ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่
โอ้อันนี้สีดำสวยเลยค่ะอืมสวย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 
อืมสวย เอ๊ะ
อืมเยอะเลยนี่ใต้
เยอะนู่นนู่นนู่น
ใต้นั้นก็เยอะเลยเก็บเก็บ
เก็บ
แถวนี้แหละมันเกิดแล้วก็บนนี้แล้วเราเรา
เออสะอาดดีอยู่เนี่ย
เออ ไม่มีคนมาพี่รถระวังเหยียบข้างหลังเลย อยู่ข้างหลัง
โอเค
เราก็จะเก็บตามอันนี้จะติดถนนสักหน่อย
โอเค พอเข้ามาก็เจอเลย
เราก็จะ <laughs> เราก็จะ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะอืม
นั่นเอสามดอกสวยๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Jittiya Ma Channel
ตรงใน
เป็นช่องใหม่นะคะแต่ว่าก็ทำมานานแล้ว <laughs> ช่องใหม่จะทำมานาน ก็จะพามาเก็บเห็ดแล้วก็ทำกับข้าวอืม
เหยียบ ชุบ
คนรักเห็ดนี้ก็รักจริงๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด
ได้
trompette des morts
คอมเป็ดเดลมอ
อันนี้อันนั้นเอดอกแบบไง
เห็ดแตร
เห็ดนี้เอ่อภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า champignon เนาะ อ่าภาษาฝรั่งเศสวรรณคำนะคะนี่ตอนนี้ <laughs> เห็ดนี่เขาต้องนั่งเก็บงอมๆแง้มๆจังซี่นะจ๊ะ นั่งเก็บงอมๆเงี้ย <laughs> งอมๆแง้ม
ถ้าอยากก็
ๆอืม
ถ้าอยากก็ตามไปเด้อ
อ่าเอออยากกินอยู่พี่โรส
ขนมจีน มีแชมเปญอยู่มีแชมเปญ
มีแชมเปญด้วยใช่ไหม
แมน
อืม
แชมเปญ อย่างดีซื้อไว้อยู่ขวดหนึ่ง
โอเค fc ชวนไปกินขนมจีนน้ำยา เปิดแชมเปญด้วยค่ะ
แต่บ้านรกหน่อยนะเพราะว่าไม่มีเวลา บ้านหลังนี้
โอ้ย บ้านจิตยาคือกันเนี่ยแม่มาแต่เก็บเห็ดนี่
ว่าเมื่อ
เก็บ เสื้อผ้า โอ้เก็บเห็ด โอ้ดอกน้อยๆเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆ ฝนตกซุ่มนี่ยังเกิดดีเด้อนี่ ใบไม้ร่วงแล้วค่ะ อันนี้มันดอก
ประเทศอื่นนั่นประเทศเฮาเฮ็ดเฮ็ดมันไว้แล้วเนาะประเทศอื่นเขากำลังออก
เอ้า ขวัญจิตก็ก็เก็บได้ซุมื้อเด้ขวัญจิตน่ะ
ไปซุมื้อสิมันยังออกเรื่อยๆเนาะมันเป็น
มีอยู่เด้ เออทางนี้มันก็มีอยู่นะ นึกว่ามันจะไม่มี เดี๋ยวพี่จะทำลาบไปให้กินเอ๊ะ
อืม
ขวัญจิตนางไม่กินนะเออนางไม่นางไม่ทำนะนางจะรอ
นางไม่ทำแต่นางกิน
นางกิน นินทาขวัญจิตนะเนี่ย
อืม
อยู่ในคลิปด้วยนะ
เก็บซุมื้อซุมื้อสั่นนางไปจังไดเบิด
มื้อนี้ว่าถ้าได้ไป มุดป่าไปไหนจ้ะ หาอยู่หมองเดินเดินเป็นแปลนก่อน แต่ว่าป่าข้างในน่ะมันมันขายาวนะเอ๋ เออป่าข้างในอ่ะ ขายาวยาว อันนี้จะขาสั้นนิดนึง มักคักเนาะเก็บเห็ดนี่เนาะ สามีว่าคือมักคักเห็ดติ บางคนน่ะ ยกเลิกฮอดลูกค้าอันบ่ ไปใส่แล้วล่ะพี่โรด <laughs> fc หายตัวนี้ มึง fc ให้ เว้าอยู่ผู้เดียววันนี้เบิ่ง เบิ่งดอกนี่อู้ยงามเลยจ้ะ ผู้ใดมาก็มาเด้อเด้อจ้ะมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ
เป็นกลุ่มเลย
อืม เอาเก็บเอาเลยบัดนี้จ้ะ ผ้าเพิ่นผ้าไผมาเก็บก็ได้หลายอยู่เด้ อืม
มาเก็บเห็ดกับ Jittiya Ma นอยู่ <laughs> มาเก็บอันมาเก็บเสพก็ได้ตั้งเต็มกระตา
<laughs> นะ เอ๊ะเอ๊ะดอกว่าไงโอ้ยนี่มันแตก
แต่ก็เอา
เฮ็ดแห้งแล้วก็เอาไปอบก็แต่ว่าเห็ดอันนี้อบข้าวเดียวเด้พี่รถบ่บ่โดนจิตอบอัน
อืม มันบ่มีน้ำเนาะมันบ่คืออัน
พี่โอ๊ตเอ่อพี่ พี่โอ๊ตอันอบเมียก็อบเครื่อง
อบเครื่อง
อืม
มันมันบ่คือเสพเสพน้ำมันหลาย
อืมแม่นมั้ย
อืมอืม
กินแรงกินแรงไอเซฟ อันนี้อบอ่า
อันนี้อันอันนี้มันนั่น
จิตอบอบเตาอบ
มันคือเห็ดกับมันคือเห็ดบดมัน
อืม
น้ำบ่หลาย
คือเห็ดกระด้างเนาะเห็ดกระด้างบ้านเนาะ
อืม
มันก็เลยสุปมันเลยสุปแซ่บ สุปใส่หมูอบมันย่างหมูแล้วยังแซ่บคัก
นี่
เฮ้ยเอ้ย
ถ้าได้แตรุ่นนี้เนาะอืม
โอเคค่ะ เอ้ย มวนนะคะมวน เก็บเห็ด ฝนตกซุ่มๆนี่กำลังบานงามเลย กำลังบานงามค่ะ มันอยู่ใต้ขอน ใต้ขอน ดอกไงอยู่เด้อ เบิ่งค่ะเบิ่งอยู่ใต้ไม้นี่ตัวนี้ อันนี้อยู่ใต้ไม้ ถ่ายเลย ใต้ขอนใต้ไม้ ดอกนึง ดอกน้อยๆก็ยังหลายได้มาเก็บอีกหลายรอบอยู่ สำรวจป่า ส่งสัญญาณทุกคนก็รู้ทีนี้ เพราะว่ารู้เลยแหละว่าช่วงนี้สิออกบ่ออกสินะ เก็บเก็บจนรู้เบิดเลยแม่นบ่ อืมก็สิเริ่ม เริ่มมุดแล้วเด้อจ้ะบัดทีนี้ เริ่มมุด อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ ต้องรีบเติมก่อนที่น้ำมันจะจะหมด
ถ้าถ้ามันบกลงนิดนึงถ้ามันมีพี่ก็สิแวะเติมเลยเด้
เอาเมื่อเช้าก็ไปเติมมันหมดแค่ขีดเดียวแล้วมันก็ไปเติมให้มันเต็ม
ใช่ไหม <laughs> เออ ต้องไปไป
ลง
มันลง
ลง
นี่นี่
มัน
ขีดเดียวพี่ก็แวะ
ใต้
ลงไปขีด
เติมนะ
ขอนนะ มีอยู่ใต้ขอนนี่
ลงขีดเดียวก็แวะเติม
มันลงไปขีดหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยไปเติม เพราะว่าต้องไปรับไปส่งน้องพลอยที่เบนกาดไง มันต้องได้วิ่งอือฮึ
อืม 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 อ๋อ
ใช่ ต้องไปส่งนางวันอาทิตย์ไง
อืม ตอนนี้ก็ลำบากกันหมดเลยนะ
อืม
อืม
มีอีกไหม
อืม เห็นปะ
ไปแล้วนั่นเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นสองตัวแล้ว
อ่า กบ
อืม
เบิ้งเก็บข้าวเดียว
อืม ได้หลายแล้ว
ได้ เออได้อยู่จ้ะนี่อืม
เห็นไหม อืมอืม
ได้อยู่ ได้อยู่ มาแป๊บเดียว
ภูมิใจ ภูมิใจ
ไปเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ
ความภูมิใจ
ไป ภูมิใจ <laughs> ลูกเลี้ยงบัดนี้ ขาเบิด เอาเอ้ย
คุณน่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ว่าสิออกไปจากป่านี่แล้วมัน
คุณน่ะ อืม กำลังสอบเบิ้งเสียเอาดอกนี่ให้เบิ้งเด้อคุณน่ะ
โอ
งามคัก้บ่
เอเอมาข้างหน้านี่นี่นี่
คุณ เบิ้งนี่
เอเป็นจุ่มอยู่เอ
นี่
อืม
อืม
เอาเก็บเก็บเก็บเร็วเร็วเอา
กำลังจะออก
โอ้ my god กอดกอดกอดเบิ้งเบิ้งจ้ะกอดกอดกอดเลยค่ะ
ความดีความดี
เบิ้ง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 อันนี้เป็นเพื่อนเป็นอยู่ในเต้คุณน่ะ
เห็ดมันเรียกไว้ไว้จะพึ่งออก
มันแม่นธรรมดา เอ๊ะเพิ่งออกนี่เพิ่นบอกว่ากำลังสิออกเลยค่ะ
อืมกำลังเสีย
เอามาเก็บบัดทีนี้เฮา
เพิ่นบ่ให้ออก
อืม
เอาเพิ่น
เอาพี่โรดเข้ามาพี่ นี่มาเก็บปุ่มนี่นี่อืมมันธรรมดาเด้อค่ะเด้อเด้อเด้อมือนี้ก็ได้เมื่อวานก็ได้มือนี้ก็ได้
มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้มากับ Jittiya Ma Channel FC คนใด
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
FC คนใดอยากได้เฮ็ดมาเด้อ
<laughs> มาเด้อค่ะเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อค่ะ
FC คนใดอยากได้เฮ็ดมานมานำกิติยาเด้อ
ต่อไปต้องทำต้องทำคลิปครัวเก็บเห็ดแล้วนะตอนนี้
นะใช่ใช่ใช่อืมดอกสวยนะเนี่ย
สวยสวยอู้ตรงนี้ดอกสวยมากเลย
อืม
มันชุ่มเนาะ
อืม
ชุ่มฉ่ำเลยเนี่ย
เหลือคุมเดียว
เอาเข้ามานี่
ป้าดคิดติยา
มาเอามาเอามาเก็บนี่อ่ะ
งามคักงามแน่
เออ จะให้เก็บ
โอ้สะอ่อนสะอ่อนโอ้ยอย่าแม่นเฮายางไก่เนาะ
เออเขาก็หาเลาะไปเนาะภาษาเขาก็หาเลาะน้ำปลาไปสักก่อนเนาะ
แม่นหารอไปก่อนมันเจอ
อืม
มันมีอยู่ โอ้ดีใจดีใจพ่อเฮ็ด
<laughs> ดีใจว่าพี่รถ
ดีใจแห้ง ความภูมิใจตอน เออของแท้
โอ้โอ้โอ้ล่มซะ
ความภูมิใจ
ที่นี่โคมีขายนะโลละสามสิบหก
ฮะสามหกเลยเหรอ
ไปซื้อนะ
โลหนึ่งสามสิบหกยูโรค่ะนี่
ไปซื้อนะคะ
อันนี้ทำแห้งแล้วมันก็ไม่ได้เยอะนะ
มันมัน
อืม
เออ
มันเบาเห็ดนี้มันเบา
มันเบาอ่ะข้ามฝั่งมานี้นะพี่รถ
แล้วมันไม่ได้สวยเหมือนที่เรามาเก็บด้วยนะ
ไม่สวยไม่สวยอืม
ในตะกร้าน่ะ
อ่ะ
อืม
เก็บเลยค่ะ
จะดึงให้ดูนะ
อืม ดึงมาค่ะ ก็จะตั้งกล้องไว้อย่างนี้เลย อืม ดอกงามคักเลยมือนี่
สวยครับคุณ
พอกำลังพอกินเลย
อืม
แล้วก็บ่มีแมงบ่มีหนอน
ใช่ไม่มีตัวทาก
ไม่มีทากอืม
กำลังดีเลย
ทากน้อยๆนี่เฮ็ดยาก ซั่วสิเบิ่งได้
ส่วนส่วนเห็ด นะนะ
ลกขึ้นมาเลยค่ะอุ้ยซอนี่ไหมงามค่ะใช่ปะ อือหือ
อยู่หลัง ถุงเลย
เหยียบบ่ อืม
รุ่นนี้ตั้งตั้งเยอะเลยนี่มาดูที่เก็บมาทางนี้
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
ในตะกร้าที่เก็บ
<laughs> อะไรนะ <laughs> จุ่มหนึ่งอยู่ในตะกร้าพี่ใช่
เลยบอกอยู่ในตะกร้านี่
เออ เออ นั่นเยอะเลย พักสักหน่อย
ต้องหา หาเวลาเขาธรรมชาติ
คลายเครียด อืม
มา
ธรรมชาติบำบัดบ่
อืม อายุเยอะเราก็ สู้คือเราบ่ไหวแล้วต้อง
ได้กำนึงอยู่ตัวนี้ <laughs> โอเค
สวย
หาต่อไปเลยเอ อันหมายถึงว่า โอ้งามอยู่ตัวนี้ ถ้าผ่านกดแล้วเขาก็เฮ็ดได้
แม่นบ่
แมน
โอ้
อืม
โอเคพูดอะ
โอ้ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วจ้านี่
ได้หลายโลเด้พุ่น อืม